สวัสดีครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะครับอยู่กันในช่อง Mayom Mini Garden นะครับ อ่ะโอเค เข้าประเด็นกันเลยนะครับผมคือหลังจากที่มี FC ท่านหนึ่งนะครับ คอมเมนต์มาว่าอยากจะรู้วิธีการเลี้ยง กล้วยไม้รากอากาศนะครับแล้วก็เขาแกะเพราะว่า เลี้ยงมานานแล้วก็ไม่โตนะครับ วันนี้เลยจะมาทำให้ดูกันนะครับว่า เลี้ยงยังไงนะคะผมแล้วก็จะมาอธิบายด้วยนะครับให้รู้เรื่องกันไปเลยเรื่องของกล้วยไม้รากอากาศแบบง่ายๆกันนะครับ กล้วยไม้รากอากาศคืออะไร กล้วยไม้รากอากาศนะครับจะเกาะอยู่ตามต้นไม้เนี่ยเพื่ออาศัยไอน้ำแล้วก็ความชื้นจากเปลือกไม้นะครับเนี่ยอย่างอันนี้นะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็น ช้างกระนะครับจะให้ดู นะครับอันนี้ก็จะเป็นช้างกระนะครับ จะสังเกตวันเนี้ยนะครับรากเขาจะเกาะเนี่ย กับท่อนไม้นะครับ เพราะว่าที่รากเขาเอาไปเกาะกับต้นไม้เนี่ยนะครับเพื่อที่ว่าจะไม่ได้แยกอาหารนะคือเขาจะดูดความชื้นไอความชื้นจาก เปลือกไม้เนี่ยนะครับ ไปบำรุงต้นเขา นะครับผม การควบคุมสถานที่เลี้ยงนะครับควบคุมสถานที่เลี้ยงให้มีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็คือเราสามารถเลี้ยงตามพวกใต้ร่มไม้นะครับผมหรือว่าในโรงเรือนนะครับโดยเวลาที่ควบคุมความชื้นยังไงเนี่ยนะครับก็คือเวลาที่เรารดน้ำนะครับรดน้ำต้นเสร็จแล้วนะครับฉีดพื้นอย่าลืมฉีดตรงพื้นนะครับเพื่อให้ไอความชื้นเนี่ยเขาระเหยขึ้นมานะครับ รากเขาจะได้ดูดซึมไอความชื้นในอากาศเนี่ยไปเลี้ยงต้นนะครับเพราะว่าไม้รากอากาศเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้สารอาหารจาก เปลือกไม้มากนักจะเอาไอความชื้นไปมากกว่านะครับ กล้วยไม้รากอากาศนะที่รู้จักกันทั่วไปเลยนะครับ ก็คือจะเป็นพวกแบบแวนสกุลแวนด้านะคะผมพวกฟ้ามุยเอสโคนะคะผมเอสโคเซนตรัมนะครับ สกุลเข็ม นะครับผมแล้วก็สกุลช้างสกุลกุหลาบนะครับนอกจากก็ยังมีอีกหลายสกุลนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ช้างสารพีนะครับผม แล้วก็จะมีพวกกลุ่มเอื้องเสือโคร่งอะไรอย่างเงี้ยครับเอื้องแมงปออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น กลุ่มกล้วยไม้รากอากาศเหมือนกันนะครับผมโอเค ต่อไปจะขอพูดเรื่องเอื้องเขาแกะนะครับ นี่วันนี้เราก็มีเขาแกะนะครับ ไซส์แบบว่าบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มมาให้ทุกคนดูกัน อันนี้บอกก่อนนะอันนี้เป็นไม้ฟาร์มนะครับไม่ใช่ไม้ป่าไม้ป่าไม่กล้าเอามานะครับไซส์ใหญ่ขนาดนี้เนาะ ไม่อยากเอามานะคะปล่อยให้อยู่ป่าอะไรดีแล้วนะครับอันนี้เป็นไม้ฟาร์มนะครับตัวนี้คือเขาแกะ 4N นะครับ 4N คือเขาแกะพิการนะครับพิการยังไง คือเขาจะมีโครโมโซมถ้าจำไม่ผิดนะที่เคยฟังอาจารย์ท่านหนึ่งเล่ามานะครับ ไม้ 4N เนี่ยคือที่มันจะมีเป็นแบบโครโมโซมนะคะเพิ่มมาอีกเท่าตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ย กีบเขาก็จะหนาใบเขาก็จะหนากว่าเขาแกะปกตินะครับใบจะหนาเหมือนช้างเลยอะต้นเนี้ย นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะเอามาปลูกกันให้ดูนะครับอ่ะโอเค ขอพูดถึงกล้วยไม้เขาแกะ นะครับผม ฮะ เขาแกะนะครับผม ตอนนี้นะครับเขาอยู่ในสกุลแวนด้านะครับจากแต่ก่อนที่อยู่ในสกุลชังกะเนาะตอนนี้ย้ายมาอยู่แวนด้าความจริงก็เป็นชื่อพ้องอะแหละนะครับเนาะก็แล้วแต่ท่านไหนจะเรียกนะครับจะเรียกว่าแวนด้าหรือจะเป็นลิคอเซลิสก็ไม่ผิดนะครับเขาแกะเนี่ยครับไม่ได้ถูกตั้งชื่อเพราะว่าดอกเขาเหมือนเขาแกะนะครับแต่มันจะ เป็นด้วยรูปทรงของต้นเขาเนี่ยนะครับดูสิเหมือนเขาแกะไหม เหมือนเนาะ <laughs> ครับ เพราะใบที่มันโค้งสลับไปสลับมาเนี่ยซ้ายขวามันเลย เหมือนเขาแกะและได้ชื่อว่าเขาแกะไปโดยปริยายนะครับผมเช่นเดียวกับพวกรองเท้านารีเนาะที่ดอกอะ่ะเหมือน รองเท้าส้นสูงของผู้หญิงอย่างเงี้ยนะครับเนาะปากกระเป๋าเขาอะนะครับ เลยได้ชื่อว่ารองเท้านารีเนาะก็ที่มาเดียวกันนะครับผมในธรรมชาติเนี่ยนะครับเรามักจะเห็นเขาแกะได้ทั่วไปเลยนะครับตามคาคบไม้นะครับ เตี้ยสูงในป่าโปร่งใน ป่าโปร่งร้อนๆเลยนะครับเขาแกะเนี่ยเป็นกล้วยไม้ที่อยากบอกเลยว่าทนร้อนทนแดดแบบสุดๆนะคะผม คือเขาจะอยู่ตามป่าโปร่งนะครับทุกคนจะอยู่ตามป่าโปร่งทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับยกเว้นภาคใต้นะเพราะว่าภาคใต้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นป่าดิบชื้นนะครับจะไม่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของเขาแกะ นะครับผมอยากจะเล่าประสบการณ์นิดนึงเนาะตอนที่ผมอะไปเที่ยวภาคอีสานเนาะเมื่อต้นปีนะครับช่วงนั้นก็เมษาเนาะหน้าเขาแกะพอดีนะครับเพราะเขาแกะเนี่ยเขาจะออกดอกช่วงมีนาเมษาพฤษภานะครับ ช่วงนี้เนาะแต่ถ้าเป็นพวกไม้พัฒนาสายพันธุ์เนี่ยจะออกได้ทั้งปีนะครับอันนั้นคือไม้ป่านะครับ อ่ะโอเคพูดต่อนะครับในช่วงที่ผมอะไป เที่ยวภาคอีสานเนาะช่วง เมษานะครับ คือแบบ ช่วงนั้นก็ ร้อนๆเนาะอากาศแบบว่าร้อนมากนะครับ ไม่มีใบหญ้านะช่วงนั้นก็คือแบบว่า มันฝนไม่ตกเนาะช่วงนั้นน่ะ กิ่งไม้แห้งนะคะใบไม้ก็เริ่มทิ้งใบผลัดใบกันนะครับผมไปเหลือบเห็นเด่นอยู่ต้นเดียวเลยตามอยู่บนยอดไม้นะครับ ก็คือน้องเอื้อเขาแกะของเราเนี่ยแหละนะครับ เนี่ย คือผมเห็นนะมันแบบ บานท้าแสงแดดอยู่อะนะครับนับเลยว่าเป็นกล้วยไม้ที่แบบทนจริงๆนะครับทนต่อแดดอะไรจริงๆ นะครับผมใครอยากได้กล้วยไม้ทนๆเนี่ยเขาแกะไม่ผิดหวังนะครับดอกสวยดอกหอมด้วย นะครับกลิ่นลอยตามลมแบบสุดยอดนะครับอ่ะอยากจะบอกนิดนึงนะครับชื่อเรียกอื่นของเขาแกะนะครับผมทางภาคเหนือเนาะจะเรียกว่าเอื้อขี้หมาจนติดหูไปเลย ตอนแรกเราก็คิดว่าเอื้อขี้หมาดอกเหม็นหรือเปล่าไม่เหม็นนะครับหอมมากนะครับเขาแกะหอมมากอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเอื้องเขาควายนะครับเอื้องเขาควายนะครับถามว่าทำไมถึงเรียกว่าเขาควาย ดูสิก็เหมือนเขาควายอยู่นะเป็นได้สองอย่างอะถ้ากลับหัวเนี่ยอะทุกคน เพราะนั้นเนี่ย ถ้าน้องกลับหัวบางทีน้องก็แอบเหมือนเขาควายอยู่นะ <laughs> นะครับ คล้ายๆนะครับผม โอเคแล้วก็อยากจะบอกนิดนึงนะครับว่า น้องจะมีฉายาแบบ international อะไรประมาณนั้นนะครับของอังกฤษเนาะฉายาของเอื้อเขาแกะก็คือ blue frogtail นะครับแปลได้เท่ๆว่าจิ้งจอกหางน้ำเงิน ชื่อเท่ไหมล่ะ <laughs> นะครับแต่เอาจริงไหม คือสีตั้งต้นของเขาอะคือสีน้ำเงินนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีเขาแกะอีกหลายอย่างนะครับที่มีกันในท้องตลาดตอนนี้เนาะก็จะมีเขาแกะชมพูเขาแกะบลูนะครับบลูนี่คือสีปกตินะครับแล้ว จะมีเขาแกะเผือกนะครับผมเขาแกะ semi นะครับ semi alba นะครับเนาะ ด้วยดอกที่แบบมันชูสง่าของเขาแกะนะครับทำให้เป็นที่นิยมนะคะสำหรับนักพัฒนากล้วยไม้นะครับในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ลูกผสมของเขาแกะเนาะที่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีเก็บบ้างแหละเพราะว่าดอกเขาสวยเหมือนกันนะครับก็คือเมมสุรนารีนะครับเมมสุรนารีนะคะผมเป็นลูกผสมของกุหลาบลอเรนเซียนะครับเข้ากับเขาแกะ และนอกจากนั้นนะครับยังมีลูกผสมอื่นๆอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นอายเลศเข็มแดงเข็มญี่ปุ่นหนวดพราหมณ์เข็มแดง นะครับผมมีแบบว่าเยอะมากนะครับ การเลี้ยงเขาแกะนะครับจะมีอยู่2แบบเนาะก็คือเลี้ยงเลียนแบบธรรมชาตินะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้ผมปลูกให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เลี้ยงเลียนแบบธรรมชาตินะครับ เนี่ยก็จะมีเราก็จะมีแผ่นไม้อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมไปตัด หน่อของเข็มญี่ปุ่นมาปลูกให้ทุกท่านดูกันนะครับเนาะ มา วันนี้จะปลูกให้ดูนะครับว่าเลียนแบบธรรมชาติปลูกยังไงนะครับก็คือเราจะมีอย่างนี้ความจริงใช้เป็นขอนไม้ก็ได้นะคะแต่ขอนไม้ผมหมดผมเลยใช้ของพลาสติกแทนนะ แล้วก็เนี่ยนะครับเครื่องปลูกนะครับ นิดนึงนะคะพอ ให้มัน ชื้นๆนิดนึงนะครับ เครื่องปลูกในความจริงไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับเพราะว่า พวกนี้เขาไม่ได้ ใช้สารอาหารจากเครื่องปลูกมากมายนะครับเขาจะใช้สารอาหารจากเขาจะดูดซึมพวก ไอชื้นนะครับไอชื้นตาม ไอน้ำที่มันระเหยมานะครับขออภัยเนาะถ้าตะกลับไปบ้างนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปนานความจริงคลิปนี้คือเขาขอมา2 เดือนกว่าแล้วนะครับคือแบบ อยากจะขอโทษมากนะครับอยากจะขอโทษ FC มากนะครับขออภัยจริงๆนะครับ อันนี้ครับแล้วก็ จึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็ เนี่ย ปลูกง่ายๆนะจ๊ะ อย่างนี้นะคะทุกคนปลูกง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับขยายพันธุ์กล้วยไม้ได้1ต้น <laughs> นะครับ นี่เห็นไหมทุกคนแค่นี้แหละนะครับการปลูก กล้วยไม้รากอากาศไม่ใช่เรื่องยากนะครับทุกคนสามารถทำได้นะครับ คือความจริงอ่ะไม่ต้องเอาเครื่องปลูกเยอะนะครับไม่ต้องใช้เลยคือก็ได้นะครับเครื่องปลูกเนี่ยนะครับ เวลาลดปุ๋ยนะครับก็ให้ลดให้โดนใบนะครับเพราะ ที่ตัวดูดซึมปุ๋ยแล้วก็เอาไปใช้ดีที่สุดนะครับเขาจะดูดผ่านใบเข้าไปนะครับมันจะบำรุงได้ดีกว่าเอาไปพ่นที่รากเขา นะครับ โอเคทุกคน ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็ cable tie รัดนะครับ cable tie เนี่ย ถ้าใครปลูกกล้วยไม้รากอากาศนะบอกเลย cable tie เนี่ยใช้ดีมากนะครับไม่ต้องไปใช้หรอกไอ้พวกลวดอะไรเงี้ย cable tie จบมากนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คืออยู่แล้วนะครับเราได้กล้วยไม้รากอากาศต้นใหม่ไปปลูกดูกันนะครับ ถ้า ของใครมีหน่อนะครับ เอามา แยกได้ก็จะมีวิธีการปลูกนะครับลงกระถางเนี่ยนะครับ ลงกระถางเนี่ยคือความจริงถ้าใครไม่ถนัดก็ใส่ขอนอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับความจริงก็แขวนไปเฉยๆยังได้นะครับกล้วยไม้รากอากาศเนี่ย คือผมจะมีวิธีปลูกของผมไม่เหมือนใครอย่างหนึ่งคือแบบแขวนไปเลยอ่ะไม่ต้องมีเครื่องปลูกไม่ต้องใส่กระถางไม่ต้องใส่ขอนนะครับอย่างนั้นก็ได้นะครับง่ายดีนะครับ <laughs> ก็แค่รดน้ำรดอะไรให้มันบ่อยหน่อยนะคะเพราะว่ารากเขาอาจจะระเหยไวนิดนึงนะครับ เอ้ยไม่ใช่เนาะ ความชื้นนะครับเขาอาจจะระเหยไปไวนิดนึงนะความชื้นที่เกาะกระรากนะครับอย่างนั้นก็ต้องรดน้ำบ่อยหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ดูนะครับจะนำวิธีไหนไปใช้นะครับใช้ได้หมดเลยเนี่ยแล้วก็จะจัดทรงก่อนนะครับ แล้วก็ เจ้าเก่าเจ้าเดิม cable tie เรานะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เนี่ย <laughs> เพราะว่า <laughs> เราไม่ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์การช่างนะครับแค่เราเอามาใช้เฉยๆนะครับนี่ ชงเม็บ ขออนุญาตนะครับ โอเคครับทุกคนเสร็จละ เรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อยเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปลูกกล้วยไม้รากอากาศนะครับในกระถางนะครับ เนี่ย แค่นี้แหละนะครับแค่นี้เลย นะครับผมปลูกกล้วยไม้รากอากาศไม่ยากนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับผมหลักๆของกล้วยไม้เขาแกะแล้วก็ กล้วยไม้รากอากาศชนิดอื่นๆนะครับก็คือความชื้นสัมผัสความชื้นสัมผัสคือ ปริมาณไอน้ำในอากาศนะครับต้องพอดีต้อง สูงพอที่จะให้เขาดูดซึมได้นะครับเนาะ คือ เนี่ยนะครับเนาะ อ่ะโอเคแอดจะมาขอพูดเรื่อง ข้อควรระวังไม่ใช่ก่อนอื่นนะคะขออภัยนะครับก่อนอื่นเนาะขอพูดเรื่องการให้ปุ๋ยก่อนนะครับ อ่ะพอเราอันนี้เสร็จปุ๊บนะคะปลูกเสร็จปุ๊บก็รดน้ำในพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะคะเพราะตอนนี้แอดปลูกตอนเย็นเนาะรดน้ำตอนเช้าจะดีกว่านะครับ การรดน้ำเนาะก็จะรดน้ำสัก1-2 วันครั้งนะครับช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็ได้การให้ปุ๋ยนะครับเวลารากเดินดีปุ๊บนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ป่าไม้ฟาร์มก็ต้องให้ปุ๋ยหมดนะครับผมเราจะใช้ปุ๋ยแบบละลายน้ำนะครับปุ๋ยเกล็ดนะครับผมสูตร21 21 21สลับกับสูตรเร่งดอกนะครับหรือจะสลับกับสูตรอื่นก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้ไม้เขาแบบว่าบวมปุ๋ยเกินไปอ่ะเขาจะเน่าง่ายแทนนะครับ โดยก่อนหน้าดอกจากสัก1 เดือนเนี่ยสักช่วงประมาณแบบกุมภาอย่างเงี้ยค่ะกุมภาเราลดนะลดปุ๋ยเร่งดอก ประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์ครั้งก็ได้นะครับเนาะ ประมาณปุ๋ยเร่งดอกเนี่ยนะครับ เราลดเนี่ยอาทิตย์ละ1 ครั้งใช่ไหมครับ เดือนกุมภาเนี่ยเราลดเลยสัก2 อาทิตย์นะครับปุ๋ยเร่งดอกนะครับแล้วค่อยสลับด้วย ปุ๋ยบำรุงต้นสักอาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วก็อาทิตย์ที่4ก็ปุ๋ยเร่งดอกนะครับ เนาะ โอเคนะครับข้อควรระวังนะครับในการปลูกและก็การดูแลนะครับเราควรระวังน้ำนะครับไม่ให้ไปติดตามซอกใบของกล้วยไม้เรานะครับโดยเฉพาะพวกรากอากาศเนี่ยนะครับเพราะว่า มันจะแฉะเกินนะครับและมันจะทำให้ตรงนั้นมันเกิดเชื้อราและเน่าได้นะครับอันนี้เลยเป็นปัญหาของโรคยอดเน่าโคนเน่าที่ทุกคนประสบกันนะครับผม2นะครับที่ผมย้ำนักย้ำหนาเลยนะครับว่าให้ มันพื้นที่แบบว่าโปร่งแสงแดดเพียงพอนะครับเพราะว่าเขาแก่เนี่ยเป็นกล้วยไม้ที่ทนแดดแรงๆได้นะครับแต่ทนน้ำในปริมาณมากไม่ได้นะครับ คือ ถ้าน้ำมากๆนะครับเขาจะชิงเน่าไปซะก่อนนะครับ ความชื้นสัมผัสในอากาศนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ คือไอน้ำในอากาศเนี่ยแหละแล้วก็อุณหภูมิความชื้นอะไรต่างๆนะครับอุณหภูมิก็สำคัญนะครับควรคุมให้ดีนะครับเราอาจจะคุมด้วยการรดน้ำนะครับอาจจะแบบว่าฉีดน้ำไปตามพื้นอะไม่ต้องไปรดต้นเขาก็ได้นะครับฉีดน้ำไปตามพื้นให้อุณหภูมิตรงนั้นมันเย็นกว่าตรงอื่นนะครับ เนาะ อ่ะโอเคเพื่อความชื้นสัมผัสเนี่ยนะครับจะช่วยให้อ๋อผมลืมบอกมาอย่างหนึ่งความชื้นสัมผัสนะครับจะช่วยให้ใบของกล้วยไม้เราเนี่ยเต่งตึงไม่เหี่ยว นะครับสังเกตช่วงไหนหน้าแล้งๆเนี่ยนะครับใบไม้จะเหี่ยวเลยนะครับเนาะ โอเคนะครับผม ถ้า โอเคครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับการปลูกกล้วยไม้รากอากาศนะครับแล้วก็การเลี้ยงดูเอื้องเขาแกะแล้วก็กล้วยไม้รากอากาศอื่นๆนะครับสามารถประยุกต์ปรับใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับวิธีที่ผมกล่าวมานะครับผมแล้วก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด Subscribe ติดตามให้channel Mayom Mini Garden ด้วยนะครับตอนนี้ก็20คนแล้วเนาะผู้ติดตามขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามกันมานะครับเนาะ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าบ้างนะคะผมเนาะลงคลิปแบบว่าไม่ตรงบ้างนะครับขออภัยด้วยนะครับจะทยอยทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับปิดช่วงมอยเข้าสวนจ้าบ๊ายบายเจอกัน EP หน้านะครับ ทุเรียนหมาจะมากวนทำไมเนี่ยมากวนตลอดเลยมากวนตลอดเลยหมา ไหนทุเรียนเรามาโชว์หน้าตาหน่อยสิ ทุเรียนโชว์ความหล่อหน่อย ให้หมาห้าตา <laughs> เนี่ย นี่มา แล้วระหว่างนั้นแมวเราก็ร้อง นะครับผมหลังจากถ่ายทำ ดู จอน หาวอ้วนเลยอ้วน นี่ <laughs> น่ารักนะครับแมวว่าเรา
ช่วงสาระหลังสวนทุกคนครับ น้ำปูนใสนะครับผมสามารถกันเชื้อราได้นะครับผมเท่าที่ผมเคยฟังอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับท่านบอกมานะครับ ท่านบอกว่า น้ำปูนใสเนี่ยนะครับมีฤทธิ์เป็น ด่างอ่อนๆนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นด่างหรือเป็นกรดเนี่ยแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คือเชื้อราเนี่ยเขาจะไม่ชอบนะครับมันเลยสามารถกันเชื้อราได้นะครับ แต่ไม่สามารถรักษาเชื้อราได้นะครับทุกคน